ยังจำได้ไหม ว่าใครเคยนอน ตักพี่ พักตายหมดแล้ว โอ้ยหัว คนผมงอกค่ะสิ สวัสดีค่ะ กรู สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเมื่อนี้มันหยังค่ะพี่น้อง มันอะไร สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ่ได้มาไล่มาเว้ากันในสี่โดนแล้วเนาะ วันนี้มันหวยออกเหรอ ได้ตัวได้ตัวใดคะ ได้ตัวใด ก็ตื่นเช้าแถมเมื่อวานได้พักผ่อนค่ะเมื่อวานพี่นอนตั้งแต่เว้น นอนตั้งแต่สองทุ่มสองทุ่มอ่ะ ผู้บ่าว แสดงอยู่บุรีรัมย์ค่ะมื้อนี้ บุรีรัมย์ตอนนี้พยุงเทพนะคะ ก็สิเดินทางประมาณสี่สี่ชั่วโมง ประมาณสี่ห้าชั่วโมง แปดเจ็ดมันจะเสียยีก <laughs> มันหมานค่ะพี่น้อง มันหมานค่ะ ผู้ใดหมานก็อย่าลืมแพ้ธิดาเด้อ หูเอือได้โซย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เก้าหากับสี่สอง มักน้ำอยู่เก่า เพิ่นบ่อยากบอกเลขเพิ่นดอก คันบอกเลขปุ๊บนี่ไม่ไปถืกเลยคันเพิ่นบ่บอกนี่ทุกคนสิถืก เพราะมีดวงเรื่องนี้อีหลีค่ะ มีดวงเรื่องนี้อีหลีดิ สวัสดีค่ะ โอเค ขาตั้งกล้องเข้ามาแล้ว เออสินะ บุ้ยกล้องสดค่ะสวัสดีค่ะ ซื้อเลยเขาได้เขาจะมีเก้าใช่ไหม มันหมานค่ะพี่ว่าได้พี่ประมาณเล่นเลขเล่นเบอร์เล่นการพนัน แต่ว่าก็ โดนเทื่อเนาะ สวัสดีค่ะจ๊ะเอ๋สวัสดีพี่ยุ้ยค่ะ ตื่นเช้าพี่ยุ้ยบอกว่านี่พี่นอนตะเวน เมื่อวานนี่รวบรวมการนอนน่ะตื่น อะไรนั้นบอกพี่ยุ้ย เลิกงานประมาณ เช้าอะ ล้ำประมาณเช้าแล้วก็ ขับรถจากสระแก้วมาโรงพยาบาลภูมิพล ประมาณสี่ชั่วโมง สามสี่ชั่วโมง กะยาวมาหอดโรงพยาบาลประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ หาหมอเสร็จประมาณบ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสี่โมง แล้วก็ไป หาพี่นกยุงก็ยาวมาถึงบ้านประมาณทุ่มสองทุ่ม หลับ หลับจ้า มันสะสมความเมื่อยเขาความล้าเขาทั้งทั้งทั้งมือ เออเบิดมือ ก็เลยหลับแบบบ่ได้กล่อมอย่างเลย มือน้ำเพี้ยวสดชื่นค่ะแม่นแม่นบ่แต่ว่าน้ำไม่ได้อาบด้วยล่ะ
อาบแล้วเมื่อคืน
เมื่อคืนอาบอยู่แต่หมายถึงตอนเช้า ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พักผ่อนหลายๆค่ะวันนี้แม่เสืองครับ ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะสิ งานกินดองอะเนาะ
จริงเหรอ
ไอ้กินดองน้องกินดองไอ้กินเหล้า อ๋อยังไง เขาซอยเจ้าไอ้ซอยจุ
จริงเหรอ
<coughs> วันที่ยี่สิบสองไง
วิ
ไม่วันนั้นน่ะเราเล่นอยู่สกลวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่ยี่สิบสองเราพักแรม
ไปไหม
อยากไปแต่ไม่รู้ว่ามันทางผ่านแกไหม
เออ
เราไหม มันห่างจากงาน ประมาณชั่วโมงกว่า ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ แต่ก็อยากไป
ไปไหมไปได้นะ อุ้ยแบงค์ร้อยหายไปไหนสองใบ
ไม่ได้หายมันมันหล่นลงไป
เหรอ
แม่น
ต้องขโมยของตัวเอง
บ้าแล้วผีบ้าคักทักมาถาม ตอน <laughs> ยี่หลีพี่ยุ้ย แถวหมู่บ้านพี่ยุ้ยเสียดายมาก แฟนคลับมาเจอไม่ได้จอยกับทุกคนเลยขอโทษขออภัยยี่หลีค่ะ เดือนหน้ามาใหม่เต็มที่แค่ไปหาหมอมาแล้วปลอดภัยทุกอย่างทุกทุกอย่าง แค่จอยได้ บัดนี้ ทุกคนว่าโอ๊ยส่ำนี้ก็ย้านตายเนาะว่าซั่นกูก็ย้านตายแล้วเนาะเนาะไผสิบ่ย้านตาย เห็นทีไรเหมือนยาย่าว่าซั่นมุ้ย <laughs> หายดีแล้วบ่ลูกแม่ไม่ได้หายดีค่ะแค่ไม่ได้เป็นอะไรมากถ้าที่ที่เหมือนเราคิดไว้อะไรเงี้ย ที่หนูเป็นนะหนูไปตรวจนะหนูคิดมากยอมรับเลยว่าคิดมากแล้วก็แบบกลัว กลัวแล้วก็ย้านเป็นอีหยังหลายไหมแล้วก็ เขาเอ่ยว่าอย่างอะ มันมันย้านนะไหม แล้วมันกังวลไปทุกๆอย่างเลย กลัวจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ กลัวจะเป็นอะไรมากกลัวจะ ตายอะไรเงี้ยกลัวจะเป็นโรคอะไรที่ร้ายแรงแล้วก็เฮ็ดงานบ่ได้จังซี่แหม <coughs> หนูว่าคิดไปไปไกลแฮงอีหลี บัดนี้จิตตกบัดนี้ จิตตกบัดนี้ก็
กินข้าวไม่ได้
กินข้าวไม่ได้ก็ผอมนอนบ่หลับ
นอนไม่หลับ
จ่อยลงแฮง ไปลำจั่งซี้เห็นหมู่ม่วนเห็นหมู่หยังก็นอยนอยตัวเองทำไมเป็นอย่างงี้วะอย่าเป็นอะไรอะไรมากภาวนาเป็นหยังหลายเด้ออย่าเป็นโรคเป็นภัยอิหยังหลาย
เศร้า
จนเมื่อเมื่อวานนี่ล่ะค่ะ
อ๋อสองคน
ไปหาหมอก็ตรวจเรียบร้อยแล้วหมอก็ไปตรวจส่องกล้องเข้าไปข้างในเนาะ สรุปไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรมากนะแค่เป็นถุงเป็นอะไรนะ
เป็นถุงน้ำปกติ นะอธิบายมันเป็นถุงน้ำที่ทุกคนทุกคนก็จะมีเป็นถุงน้ำก้อนใหญ่ที่เอาไว้สำหรับ
เป็นถุงน้ำ อุ๊ย เออ
เด็ก
เด็กน้อย
เด็กมาปฏิสนธิแล้วก็ไปอยู่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่ท้องก็จะ
เออ